สวัสดีค่ะ yui in Korea นะคะ วันนี้ยุ้ยจะพาทุกคนไปจองบู Market ค่ะ เป็นตลาดขายส่งปลาแห้งที่อยู่ในโซลค่ะ เป็นตลาดใหญ่มากเลยค่ะ เดี๋ยวตามยุ้ยมานะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฮงแดนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถไฟใต้ดินค่ะ อ่าไปลงที่สถานีอ่าเอนเจโลโฟนะคะ จะไปนี่นะคะ number two เนี่ยค่ะ City Hall ค่ะ
환승입니다. 마스크를 착
เดี๋ยวเราไปเนี่ยค่ะ เส้น City Hall นะคะ นี่ค่ะมันจะมีบอกแผนที่ไว้เลยนะคะ นี่ค่ะ เราอยู่ที่นี่ แล้วเดี๋ยวเราจะไปนี่นะคะ นี่ค่ะ Angelo นี่ค่ะ Angelo Four นะคะ นี่ค่ะ Eungyo Saga นะคะ เดี๋ยวเราก็จะเดินไปทางออกนะคะ เราไปทางออกที่เจ็ดนะคะ หาทางออกที่เจ็ดนะคะ ก็จะมีเขียนบอกไว้ค่ะว่าไปไหน นี่ค่ะทางออกที่เจ็ดจงบู Market นะคะ เนี่ยค่ะมีป้ายบอกตลอดเลยนะคะ ว่าออกช่องไหนไปไหนบ้างนะคะ เราก็ดูตามป้ายได้เลยนะคะ ทางออกที่เจ็ดนะคะ เรามาถึงแล้วเนี่ยค่ะ นี่นะคะ ทางออกที่เจ็ด อึนเจโรซาก้า เดินไปประมาณร้อยเมตรก็ถึงนะคะ นี่ค่ะเรามาถึงแล้วค่ะ จงบูไดซีฟู้ดมาร์เก็ตนะคะ เรามาถึงแล้วนะคะ นี่คือตลาดจงบูมาร์เก็ตค่ะ เป็นตลาดขายส่งปลาแห้งนะคะ ที่อยู่ในโซลค่ะ เนี่ยค่ะ ก็จะมีหลากหลายนะคะ ของแห้ง อ่าร้านนี้จะขายเยอะมากเลยค่ะ ปลา เป็นปลาปลาแบบว่าเอาไปจิ้มซอสแล้วก็เอาไปแกงอะค่ะ แล้วเอาไปผัดผัดแห้งอะค่ะ เนี่ยค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ ปลาแห้งสาหร่ายแห้งปลาหมึกแห้ง ตลาดนี้เน้นขายส่งนะคะ ขายส่งจะเอ่อได้ราคาถูกค่ะ ร้านนี้ขายเครื่องเคียงนะคะ ขายพวกกิมจิอะค่ะ อ่า안녕하세요แน่เนี่ยค่ะ เป็นพวกอ่าอาหารเป็นเครื่องเคียงนะคะ อันนี้ น่าทานค่ะ ตลาดนี้จะเน้นขายปลาแห้งค่ะ ปลาอย่างนี้ค่ะ ปลานี่แพงมากเลยนะคะ เป็นปลาที่อร่อยค่ะ สมัยก่อนที่พระราชาจะชอบกินปลาเนี้ยค่ะ เนี่ยค่ะ ทุกร้านเลยค่ะ ขายคล้ายๆกันเลยค่ะ ก็ลองเลือกเดินดูได้ว่าเราจะซื้อร้านไหนนะคะ นี่นะคะ ร้านประจำค่ะ ที่ว่าโอป้าจะมาซื้อร้านอาจุมาคนนี้ประจำเลยนะคะ วันนี้ yui มีเอามะม่วงมาฝากด้วยค่ะ Mango
망고?
เน่ mango
이 망고래.
망고를 늘려서 이렇게 말았네.
เป็นมะม่วงกวนค่ะ yui เอามะม่วงกวนมาฝาก
덕부절로.
안녕하세요 ร้านนี้ก็จะมีขายเห็ดหอม เห็ดหูหนูขาวนะคะ มีทุกอย่างเลยค่ะ เนี่ยค่ะ เห็ดหอมก็จะมีเห็ดหอมจีน เห็ดหอมเกาหลีค่ะ เห็ดหอมเกาหลีก็จะแพงนิดนึงเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นเห็ดหอมเกาหลีนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ ถุงหนึ่งเนี่ยสองหมื่นวอนก็คือหกร้อยบาทนะคะ ถุงนี้ อันนี้เป็นหนวดปลาหมึกตากแห้งนะคะ ปลาอย่างเงี้ยค่ะ เป็นปลาแห้งนะคะ ปลาปลาแบบนี้ค่อนข้างแพงค่ะ เป็นปลาที่สมัยก่อนพระราชาของเกาหลีเขาจะนิยมทานกันนะคะ ชาวบ้านธรรมดาจะไม่ได้กินนะคะ ปลาแบบนี้เบนอบแห้งนะคะ ตัวหนึ่งก็หมื่นแปดพันวอน ก็ประมาณอ่าห้าร้อยกว่าบาทค่ะ ตัวหนึ่ง นี่ค่ะ อันนี้เป็นหอยแมลงภู่อบแห้งนะคะ ค่ะ ส่วนอันนี้ อันนี้ อันนี้เป็นหอยนี่ค่ะ หอยลายค่ะ หอยลายอบแห้ง อร่อยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นกุ้งแห้งนะคะ กุ้งแห้งของเขาก็จะแบบว่ากรอบๆอะค่ะเนี่ยค่ะ กรอบๆฟูๆนะคะ อันนี้เป็นปลาแห้งนะคะ ห่อนี้ห่อนี้อ่าหมื่นวอนค่ะสามร้อยบาทนะคะ อันนี้อร่อยค่ะ อันนี้คนเกาหลีก็เอาไปแก้มเบียร์แก้มเหล้าอย่างเงี้ยค่ะ โซจู ยุ้ยเอาไปเอ่อฉีกนะคะ ฉีกแล้วก็ผัดกับซอสโคชูจังอะค่ะ เป็นเครื่องเคียงค่ะ ส่วนอันนี้เป็นทาโร่นะคะ เป็นปลาทาโร่ นี่ค่ะปลาเมชีนะคะ เป็นปลาเอาไปจิ้มซอสโคชูจังค่ะ โอป้าสั่งให้ซื้อให้ค่ะ อ่ากล่องนี้ก็ประมาณเจ็ดร้อยห้าสิบบาทค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะซื้อสาหร่ายอบแห้งไปด้วยนะคะ ไปทำมิหยกซุปค่ะ เนี่ยค่ะ ห่อใหญ่มากเลยนะคะ อันนี้อันนี้เป็นนี่นี่ค่ะ อันนี้เป็นสาหร่ายไปทำน้ำแกงนะคะ นี่ค่ะ ส่วนอันนี้ค่ะ เป็นสาหร่ายแห้ง สาหร่ายแห้งที่เราเอาไปทำมิหยกซุปนะคะ ไปทำซุปค่ะ อันนี้เป็นสาหร่ายที่ไปห่อข้าวนะคะ ห่อข้าวหรือไปห่อคิมบับอะค่ะทำคิมบับเนี่ยค่ะ ก็จะมีหลายแบบค่ะ เนี่ยค่ะ ส่วนอันนี้นะคะ เป็นแบบว่าเป็นปลาแห้งที่ว่าเอาไปทำเป็นน้ำซุปอะค่ะ เป็นปลาเป็นกุ้งแห้ง เป็นอะไรไปทำน้ำซุปอะค่ะ มีหัวปลาแห้งด้วยค่ะ นี่ค่ะร้านนี้ก็จะมีถั่วค่ะ พวกถั่วอบแห้ง มีเมล็ดฟักทองอบแห้งด้วยนะคะเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เมล็ด อันนี้เมล็ดทานตะวันค่ะ เมล็ดทานตะวันอบแห้งนะ อันนี้ก็อร่อยนะคะ กรอบๆค่ะ ก็ถ้าใครมานะคะ ก็ลองมาเดินดูนะคะ เผื่อว่าอยากได้ของแห้งอะไรบางชนิดที่เป็นของฝากได้ค่ะ ตลาดนี้นักท่องเที่ยวอาจจะไม่ค่อยรู้จักนะคะ เพราะว่าเป็นตลาดขายส่งปลาแห้งค่ะ ซึ่งส่วนมากคนเกาหลีนะคะ แบบว่าบ้านๆก็จะรู้จักที่นี่เป็นอย่างดีเลย อันนี้เป็นกุ้งดองค่ะ กุ้งดองเกาหลีนะคะ อันนี้นะคะขายเครื่องเคียงค่ะ เครื่องเคียงเกาหลีนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีพวกปลา พวกปลาหมึกค่ะ ปลาหมึก ปลาหมึกสดนะคะ แล้วก็คลุกซอสนะคะ เนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ อันนี้เป็นไข่ปลาค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นกิมจินะคะ ร้านนี้จะขายของแห้งเยอะมากเลยค่ะ นี่ค่ะ คล้ายๆตลาดบ้านเราเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้กีวีนะคะ อันนี้เป็นมะม่วงค่ะ แต่เป็นมะม่วงฟิลิปปินส์ อันนี้ไม่อร่อยค่ะ สู้บ้านเราไม่ได้นะคะ เนี่ยค่ะ มีหลายชนิดค่ะ ถั่วลันเตาอบแห้ง สตรอเบอรี่อบแห้งนะคะ นี่ค่ะ มีกระเจี๊ยบอบแห้งนะคะ ฟักทองค่ะ มีมันค่ะ มีทุกอย่างเลยค่ะ นี่ค่ะ อันนี้พุทรา อันนี้พุทรา พุทราอบแห้งนะคะ พุทราจีนค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็มีกล้วย กล้วยอบแห้ง เมล็ดทานตะวันค่ะ อันนี้นะคะ อันนี้ อ่า เป็นผักอบแห้งค่ะ ห่อหนึ่ง หนึ่งหมื่นห้าพันวอน ก็คือ สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะ เป็นแบบรวมค่ะ มีขนุนด้วยค่ะ ขนุนอบแห้งค่ะ แจ็คฟรุต นะคะ นี่ก็เอามาเนาะ อ๋อ ห่อนี้ อ่า สองหมื่นวอนค่ะ หกร้อยบาท ร้านนี้นะคะ เป็นร้านขายโสมค่ะ พวกโสมสกัด โสมสดนะคะ แล้วก็เป็นของ อ่า บำรุงร่างกายหลากหลายชนิดค่ะ วันนี้เดี๋ยวยุ้ยจะมาซื้อ อ่า โสมด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ มีพุทราจีน อันนี้เป็นโสมสดนะคะ ร้านนี้ที่ยุ้ยมาซื้อโสมประจำเลยนะคะ โสมสกัดค่ะ แล้วก็มีแบบสกัดแบบสดๆเลยก็มีนะคะ อันนี้เป็นโสมสดดองนะคะ โสมสดดองค่ะ อันนี้ค่ะที่ยุ้ยซื้อไปกินค่ะ อันนี้ดีมากเลยนะคะ โสมทับทิมค่ะ อันนี้อร่อยด้วยค่ะ เป็นแบบว่าเป็นซองฉีกดื่มได้เลยนะคะ หลากหลายชนิดนะคะ ให้เราเลือกค่ะว่าเราอยากได้แบบไหนอันนี้ อันนี้ก็เป็นโสมผสมสมุนไพรนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ยุ้ยเคยซื้อไป อันนี้ก็ดีค่ะ อันนี้ก็ดีนะคะ กินง่ายค่ะ อันนี้เป็นโสมสกัดที่เป็นซองเล็กๆนะคะ ฉีกดื่มได้เลยค่ะ ส่วนอันนี้อันนี้เป็นโสมเขาฟางค่ะโสมผสมเขาฟางที่ yui ซื้อไปค่ะ อันนี้ก็สะดวกค่ะ ฉีกดื่มได้เลยนะคะ กินดีค่ะอันนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ มีหลากหลายชนิดให้เราเลือกเลยค่ะ เราจะกินแบบไหนนะคะ อันนี้เป็นอันนี้เป็นโสมผสมบลูเบอร์รี่นะคะ ที่ yui เคยซื้อไปค่ะบำรุงสายตาค่ะ อันนี้เป็นชาโสมนะคะ เป็นซองซองอะค่ะ เอาไปใส่น้ำร้อนแล้วก็ดื่มได้เลยค่ะ เหมือนชาค่ะ อันนี้เป็นน้ำผึ้งค่ะ นี่ค่ะที่ yui จะมาซื้อก็คือตัวนี้ค่ะ เป็นเครื่องดื่มร้อนค่ะ เป็นเหมือนแบบว่าเหมือนน้ำข้าวแล้วก็มีคอนเฟกผสมอยู่นะคะ กินโอป้ากินทุกเช้าเลยค่ะอันนี้ อันนี้ห่อหนึ่งประมาณสามร้อยบาทค่ะห่อหนึ่งสามร้อยบาท มีห้าสิบซอง มีมีให้เราเลือกหลายชนิดค่ะ แต่โอป้าชอบกินแบบห่อเหลืองค่ะ นี่ก็น่ากินนะคะ เนี่ยผสมเป็นธัญพืชผสม อ่ามีแอลมอนด์มีพีนัทนะคะ มีวอลนัทค่ะ ผสมเป็นแบบว่า อ่าชงดื่มอะค่ะ อันนี้น่ากินค่ะ อันนี้ซื้อที่สองห่อนะคะ แล้วเดี๋ยวซื้อโสมด้วยค่ะ นี่เป็นนี่ค่ะ เป็น เป็นอ่าสมุนไพรไว้สำหรับทำไก่ตุ๋นโสมนะคะ เนี่ยค่ะ ที่ yui ซื้อไปอะค่ะ เนี่ยค่ะ ก็มีหลากหลายยี่ห้อนะคะ แต่ yui ชอบยี่ห้อนี้ค่ะ ยี่ห้อเนี้ย แต่ถ้าได้โสมสดทำจะอร่อยมากเลยนะคะ โสมสดจะอร่อยกว่าค่ะ อันนี้จะเป็นโสมแห้งผสมกันค่ะ แล้วก็มีสมุนไพรเกาหลีค่ะ เนี่ยค่ะ แถวนี้ก็จะเป็นร้านเครื่องเคียงซะส่วนมากนะคะ หิวแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเดินไปหาอะไรทานกันแถวๆนี้ค่ะ เดี๋ยวจะดูว่ามีร้านอะไรอร่อยๆไหมนะคะ เดินมาอ่านิดนึงนะคะ ก็เป็นตลาดฟังจังมาร์เก็ตค่ะ เป็นฟังตลาดที่ขายของกินเยอะที่ yui เคยพามาค่ะ เดี๋ยวเรามาหาของกินในนี้นะคะ เพราะว่าตลาดเมื่อกี้นี้ของกินไม่มีค่ะ มีแต่ขายพวกปลาค่ะ วันนี้วันธรรมดานะคะ คนก็จะไม่ค่อยคึกคักมากค่ะ แต่ก็มีค่ะมาเรื่อยๆนะคะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นร้านขายไก่นะคะ ไก่ทอดอะค่ะ ฟังจังชิคเก้นนะคะ นี่ค่ะ ก็จะมีไก่ทอดอ่าหลายแบบนะคะ ให้เราเลือกค่ะ อันนี้เป็นแบบเผ็ดหรือก็แบบไม่เผ็ดก็ได้นะคะ กล่องใหญ่กล่องใหญ่เนี่ยค่ะหนึ่งกล่องสองหมื่นหนึ่งพันวอนก็ประมาณหกร้อยสามสิบบาทนะคะ ส่วนกล่องเล็กเนี่ยนะคะ ซื้อแล้วทานได้เลยเงี้ยค่ะเจ็ดพันวอนก็ประมาณสองร้อยบาทนะร้านนี้ก็ขายเกี๊ยวค่ะ ขายมันดูนะคะ เนี่ยค่ะ มีราคาบอกไว้ค่ะนะคะ สั่งได้เลยนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ไม่แพงนะคะ นี่เป็นร้านแพนเค้กนะคะ เป็นแพนเค้กที่เป็นถั่วค่ะทำจากถั่วแล้วก็ใส่แป้งนะคะ เป็นแพนเค้กนะคะ ทำจากถั่วแล้วก็ใส่ผักใส่แป้งนะคะ ร้านนี้ก็ขายหลากหลายชนิดนะคะ มีหลายอย่างให้เราเลือกเลยค่ะ ส่วนมากก็เป็นนักท่องเที่ยวนะคะ ที่ชอบมาตลาดนี้ค่ะ เพราะตลาดนี้ของกินจะเยอะที่สุดเลยค่ะ แต่ส่วนมากเป็นของกินอ่าคล้ายๆกันค่ะ แล้วแต่ว่ารสชาติเป็นยังไงแค่นั้นเอง อร่อยหรือไม่อร่อยแค่นั้นเองค่ะ อย่างร้านนี้ค่ะ ร้านนี้ก็ขายทุกอย่างนะคะ เนี่ยค่ะ คนจะนิยมมานั่งทานกันค่ะ คนก็ได้นิยมมานั่งทานกินกินกับโซจูค่ะ เป็นแบบกับแก้มอย่างเงี้ยค่ะ กินเล่นอย่างเงี้ยค่ะ มาละต่างชาติก็มานะคะ เห็นไหมคะ อันนี้เป็นถั่วนะคะ เป็นถั่วผสมกับผักนะคะ แล้วก็แป้งค่ะ แล้วเอาไปทอดนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จิ้มกับซอสคันจังค่ะ ร้านร้านนี้เป็นร้านใหญ่นะคะ ขายต๊อกบกกีขายของทอดนะคะ นี่ค่ะ อันนี้คือต๊อกบกกีนะคะ แล้วก็ไส้กรอกค่ะ ซอส อันนี้เป็นต๊อกบกกีนะคะ อันนู้นเป็นของทอดค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาลองกินร้านนี้แล้วกันนะคะ ลองเปลี่ยนร้านดูมั่งค่ะ ว่าจะอร่อยไหมเนี่ยค่ะ ก็มีหลากหลายชนิดนะคะ ให้เราเลือกค่ะ ว่าเราจะทานอะไรนะคะ เนี่ยค่ะ มีเมนูค่ะ เมนูบอกไว้นะคะ ราคาเท่าไหร่อะไรบ้าง ถ้าเราอ่านไม่ออกเราก็จิ้มจิ้มเอาเลยค่ะ นี่ไก่เผ็ดนะคะ นี่ต๊อกบกกี อันนี้ซุนแดนะคะ อันนี้มันดูค่ะ นี่ค่ะ อันนี้เป็นไส้หมูนะคะ ไส้หมูผัดผัดซอสเผ็ดอะค่ะ อันนี้เป็นเครื่องในค่ะ เป็นเครื่องใน เครื่องในเผ็ดค่ะ อันนี้เป็นตีนไก่เผ็ดแล้วก็หนังหมูนะคะ อันนี้จานนี้หนึ่งหมื่นสามพันวอนก็ประมาณสามร้อยเก้าสิบบาทค่ะ นี่นะคะ ตีนไก่เผ็ดค่ะ เนี่ยค่ะ ตีนไก่เผ็ด ไหนนะคะ พอได้ค่ะ ร้านนี้ นี่เป็นหนังหมูผัดซอสนะคะ เผ็ดนิดๆค่ะ ไม่มาก หนังหมูค่ะ ร้านนี้จะรสชาติอ่อนนิดนึงนะคะ แต่ละร้าน รสชาติไม่เหมือนกันค่ะ ก็ลองเสี่ยงดวงดูค่ะ ลองไปทุกร้าน ตีนไก่ค่ะ มาแล้วนะคะ มันดูค่ะ จานนี้เอ่อหกพันวอนค่ะ ก็ประมาณเอ่อร้อยแปดสิบบาทค่ะ ยุ้ยสั่งมาสองไส้นะคะ ไส้กิมจิแล้วก็ไส้ธรรมดาค่ะ เดี๋ยวมาชิมกันค่ะ อันนี้เป็นไส้ธรรมดานะคะ จิ้มกับซอสคันจังค่ะ อันนี้เป็นไส้กิมจินะคะ เดี๋ยวมาชิมดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นยังไงก็คือเหมือนมีผักมีกิมจิอยู่ข้างในอะค่ะ มันดูรสนี้อร่อยที่สุดแล้วค่ะ รสกิมจิยุ้ยไม่ค่อยชอบค่ะ อันนี้รสชาติอ่อนๆค่ะ ไม่เข้มข้น หนังหมูค่ะ เริ่มจะอิ่มแล้วนะคะ เสียดายค่ะ กินให้หมด เป็นร้านขนมปังที่ดังมากเลยนะคะ คนมาต่อคิวเยอะมากเลยค่ะ ยุ้ยว่าจะลองซื้อกลับบ้านสักหน่อย สงสัยไม่ได้ค่ะ เพราะว่าคิวยาวมาก เราไม่ไหวค่ะ เนี่ยค่ะ ยุ้ยอยากรู้นะคะ ว่าขนมปังร้านนี้จะอร่อยขนาดไหน เพราะคนต่อแถวยาวทุกวันเลยค่ะ เดี๋ยวยุ้ยจะลองต่อแถวรอดูนะคะ ว่าจะอร่อยจริงไหม นี่ค่ะ ต่อแถวแล้วค่ะ น่าจะประมาณครึ่งชั่วโมงอะนะคะกว่าจะได้กิน เราอยู่ครึ่งแถวแล้วค่ะ อีกแป๊บนึงค่ะ น่าจะได้ เพราะว่าเขาก็ทำเร็วอยู่นะคะ
몇 개 사는 건데?
มีคนจัดคิวด้วยค่ะ
네 개?
เพราะว่าบางทีแถวยาวเกินไปก็ไปรบกวนร้านอื่นเขานะคะ ก็ต้องมีคนจัดคิวรอ จนจะถึงคิวเราแล้วค่ะ อันนี้ก็จะมีราคาบอกไว้นะนะคะ ว่าชิ้นหนึ่งกี่บาท พันวอนก็สามสิบบาทนะคะ พันห้าร้อยวอนก็สี่สิบห้าบาท นะคะ คล้ายๆปลาต้องโกบ้านเราเลยนะคะ เป็นเอ่อเป็นเขาเรียกว่าเป็นโดนัทเกียวอะค่ะ ที่ yui เคยกินร้านอื่นนะแป้งจะเหนียวนุ่มนะคะ แต่ไม่รู้ว่าบ้านเนี่ยจะเป็นยังไง เดี๋ยวลองชิมดูค่ะ ได้มาแล้วนะคะ เดี๋ยว yui จะลองชิมนะคะ ว่ารสชาติจะอร่อยจริงไหม อืม อร่อยจริงค่ะ เหนียวนุ่มหนุบไม่แข็งกระด้างเหมือนร้านอื่นนะคะ ร้านนี้อร่อยจริงค่ะ อืม อร่อยค่ะ ใครมาต้องมาลองนะคะร้านนี้ ตอนนี้คนยาวมากเลยค่ะ อืม ไม่ผิดหวังค่ะ อร่อยค่ะ อืม เดี๋ยวเรามาลองลูกกลมๆนะคะ ว่าแบบอันเนี้ยจะต่างกันไหม ก็อร่อยอีกแบบนึงค่ะ หอม อันนี้จะหอมค่ะ อันนี้น่าจะเป็นข้าวเหนียว เนี่ย อันนี้หอมค่ะ ที่เขาคลุกน้ำตาลเนี่ย หอมมากเลยนะคะ อร่อยจริงค่ะ เหนียวเหนียว อันนี้เหนียวเหนียวหนึบหนึบค่ะ ชิมแล้วนะคะ กลับบ้านได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปหน้าค่ะ ว่า yui จะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหน บ๊ายบาย